นะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ ระหว่างท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ กับท่านอบูบากัร รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุนะ ในขณะที่มีชายคนหนึ่งนะ ได้มาด่าทอต่ออบูบากัร รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุนะ บันทึกใส่รายงานโดยอิหม่ามอะห์มัด และก็ตะบะรานี จากอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ได้เล่าว่า มีชายคนหนึ่งนะ ได้ด่าทออบูบากัร รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ และในขณะนั้นนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็นั่งอยู่ด้วยนะ และเมื่อนบีเห็นว่าชายคนนั้นกำลังด่าทออบูบากัรนะ นบีก็นะ ยิ้ม นบีรู้สึกยิ้ม นบียิ้มก็รู้สึกพอใจนะ ในตัวของอบูบากัร รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ หลังจากนั้นในเมื่อว่าชายคนนั้นนะ มันมากขึ้นนะ ในคำพูดมากขึ้น คำพูดด่าทอนั้นมากขึ้น อบูบากัร รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ก็ตอบไปนะ บางๆ คำนะ ตอบไปบางๆ คำ หลังจากที่อบูบากัรตอบไปบางๆ คำนะ นบีก็เลยโกรธนะ นบีโกรธ นบีก็ลุกขึ้นจากไปนะ เมื่ออบูบากัร รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ เห็นว่านบีนะ หนีออกไปนะ <coughs> เลยอบูบากัรก็แคบลุกขึ้นเดินตามนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไป ในเมื่อตามไปทันนะ อบูบากัรถามว่า ยารอซูลุลลอฮ์ เรกเดียวนี้นะ เรกเดียวนี้ในขณะที่ชายคนนั้นกำลังด่าทอฉันนะ ท่านก็นั่งอยู่ด้วยนะ และในเมื่อฉันตอบไปบางๆ คำนะ ในเมื่อฉันตอบไปบางๆ คำนี้ ท่านเลยโกรธ และก็ท่านก็ลุกขึ้นไป ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่า ในขณะที่ชายคนนั้นนะ กำลังด่าทอท่าน และก็ท่านเงียบๆ นั้น อัลลอฮุ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งนะ มาช่วยตอบแทนนะ ช่วยโต้ตอบให้แทนนะ จากคำพูดของท่าน แต่เมื่อว่าท่านตอบไปนะ มาลาอิกะฮ์ก็ได้จากไปนะ ตอละ มาลาอิกะฮ์ก็ได้ขึ้นไปจากไป เมื่อมาลาอิกะฮ์จากไปนะ ตามลงมาก็คือชัยฏอนนะ ชัยฏอนก็ได้มานะ ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่า ในเมื่อชัยฏอนมาแล้ว ฉันก็ต้องไปแล้วแหละ ฉันอยู่ไม่ได้เลยนะ เพราะถ้าหากว่าชัยฏอนมานี่ งานของชัยฏอนนี่มันจะยั่วยุให้เราทำสิ่งที่ไม่ดีนะ ฟะฮชา สิ่งที่ลามก สิ่งที่อนาจารทั้งหมด สิ่งที่ไม่ดี ถึงท่านนบีบอกว่า และก็ฉันกลัวว่า ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนถูกนะ กลัวว่าเมื่อชัยฏอนมาอยู่แค่ๆ แล้วนี่ กลัวว่าท่านนั้นนะ จะมากในการตอบมากกว่าเขาแล้วนะ จากท่านเป็นคนที่ถูก กลับกลายมาเป็นท่านเป็นคนที่ผิดนะ เพราะงานของชัยฏอนคืองานจะทำยุให้คนอื่นทำความชั่ว <coughs> ซึ่งพี่น้องที่มีเกียรติ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรามีการซอบาร์ เรามีการอดทน อบูบากัรซอบาร์อดทน นบียิ้มเลยนะ เพราะในนั้น ในการที่เราอดทนซอบาร์นั้นนะ อัลลอฮฺตะอาลาจะนุสเราะห์ฆอยบียะห์มาให้นะ ส่งมาลาอิกะฮ์มาช่วยนะ ส่งมาลาอิกะฮ์มาช่วยให้สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ แต่เมื่อว่าเราหมดอดทน เราหมดซอบาร์นะ ฆอยบียะห์ก็หายนะ ชัยฏอนก็มาแทนที่นะ ถึงเพราะงานของชัยฏอนคืองานที่ว่ายั่วยุให้คนอื่นทำความชั่วนะ ทำสิ่งที่ไม่ดี <coughs> ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก ในเมื่อชัยฏอนมา ฉันก็นั่งไม่ได้แล้วนะ เพราะฉันไม่สามารถจะนั่งพร้อมกับชัยฏอนไม่ได้นะ ฉันต้องไปนะ แล้วจากนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับอบูบากัรบอก โอ้อบูบากัร สามประการหรือว่าสามอย่าง ทั้งสามนั้นเป็นสิ่งที่สัตย์จริง และก็เป็นสิ่งที่ฮักนะ หนึ่งในนั้น เมื่อบ่าวคนหนึ่งที่ถูกซอลิม บ่าวคนหนึ่งที่ถูกซอลิมนี่ และมันซอบาร์อดทน เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เว้นแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้นะ ให้เกียรติกับเขาคนนั้นด้วยกับนะ การนุสเราะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อคนคนหนึ่งถูกซอลิมและเขาอดทนนะ อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เกียรติกับเขาด้วยกับการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะนุสเราะห์นะมาให้ นุสเราะห์ การช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ประการที่สอง ถ้าหากว่าบ่าวคนหนึ่ง อินฟาก ให้อย่างเดียว ให้กับคนอื่นเพื่อหวังนะ หวังนะ ซิละตุรเราะฮิมนะ หวังต้องการที่จะให้ได้ใกล้ชิดนะ เพื่อต้องการที่จะให้ได้คนนะ อิกรอม เพื่อต้องการที่จะให้ได้คนมา เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มให้กับเขา เขาออกให้มากนะ เพื่อต้องการที่จะเอาผู้คนออกมากนะ มากเท่าไรที่เขาออก อัลลอฮฺตะอาลาก็จะเพิ่มให้มากขึ้นนะ ตรงกันข้ามนะ เราคิดว่าออกแล้วก็หมด แต่ว่าถ้าเราออกเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะเพิ่มให้มากขึ้นนะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ขอนะ ขอจากผู้คนนะ ขอจากผู้คนทั้งๆ ที่มีอยู่แล้ว มีแล้วแต่ขอเลย เพื่อต้องการที่จะให้สิ่งที่มีนั้นมาก หรือว่าเพื่อต้องการที่ขอมาแล้ว เพื่อต้องการที่สิ่งที่มีแล้วนั้นไม่ต้องแตะ ซึ่งคนเราแบบนี้อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ ยิ่งมันขอ มันก็ยิ่งลด ทรัพย์สินมันก็ยิ่งหมด ยิ่งลด <coughs> สามประการที่นบีว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่สัตย์จริง หนึ่ง คนที่ถูกซอลิมนะ เมื่อเขาอดทน เขาซอบาร์ อัลลอฮฺตะอาลาจะนั้นนุสเราะห์ ให้เกียรติกับการนุสเราะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงคนที่ว่านะ ให้ผู้คน เพื่อต้องการผูกหัวใจของผู้คนเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มให้กับเขา ยิ่งเขาออกยิ่งมาก อัลลอฮฺตะอาลาก็จะยิ่งเพิ่มให้กับเขานะ เพิ่มให้มากขึ้น แต่อีกคนหนึ่งเมื่อเขานะขอนะ ชอบในการขอ หวังนะ มีแล้วก็ยังขอเลยนะ เพื่อต้องการที่จะให้มากขึ้น หรือว่าต้องการจะให้ทรัพย์สินตัวเองที่มีนี้ไม่ลดเลยนี่นะ เว้นแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ยิ่งลด ยิ่งลด สิ่งที่เขามีก็ยิ่งลดไปเลย ก็ดุอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา taufik hidayah aman, insyaallah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم واهدنا واهد بنا. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله.